อย่าทายบรรยากาศเลยนะครับเด้อ
สู้ๆครับสู้
นู่นนู่นนู่นทางโน้นนู่นสู้ๆทางโน้น
สู้ๆครับ
สู้ๆครับ
ค่ะ
สู้ๆสองนิ้วไหมครับ กำลังเดินทางเข้าบ้าน
นี่ครับเขาเข้าบ้านนะครับเนาะน้องๆนักเรียนครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่น นี่ครับ ไปแล้วครับ ครับ ตอนนี้ครับ
โอ้เราไปไว้เลยวะ
สิบเจ็ดนาฬิกา
เราบอลติดเครื่องเลย
สามสิบนาทีแล้วครับตอนนี้เวลาเขากับนี่ครับ ไข่ไส้เพิ่นกับจำแล้วครับผม พามาเบิ้งนะครับเนาะกับพี่ๆเพิ่นเจ้าป่า
แต่ก่อนเราครับเรือยาวเอ้ย แต่เรือยาววะ
เออครับเราจับมาจับเอาครับนะคุณครับคุณ
ท้ายจับ
แม่คนเมาเรือในบ้านแล้วก็มาเอาน้องน้องหมาอีกตัวหนึ่ง นะครับ ครับบรรยากาศน้ำท่วมครับ แม่คือบอกเอาไป ตอนนี้ไอ้ไส้เพิ่นกับผ้ามาก เบิ้งหมู่บ้านข้างในนะครับเนาะนี่เก็บบรรยากาศข้างในครับ สวัสดีครับ นี่ครับ
เขาเรื่องเหรอวะ
สุดยอดครับไอ้ไส้เพิ่นครับตาเศร้าแล้วครับนี่
ฮะ หัวหัวหัว
ว่าครับว่าเป็นยังไงครับ
หัวแตกกันเนี่ย ถ้าเล่งมันข้างมาเนี่ย เออ ไปเลย
โอ้
คนก็รุมไม่ได้ที่มัน
ดูครับเก็บบรรยากาศกัน
แต่ยังกินข้าวแรกเนาะคุณแม่ บ้านนี้นะลูกสาวงามเลย
โอ้คุณแม่คอยอยู่ครับ
มันนี้ลูกสาวมาโทรมาหาว่า
นี่ครับ
ฮะ
<laughs> ผมมาดูจะดูหัวใจว่าลูกสาวโทรบ้านนะครับเดี๋ยว <laughs> สวัสดีครับผมเรียกบาบ้านาครับมากับน้องอันมานอกนะครับเนาะกับพี่พี่ อาเพจ
สองสองไม่หมด
ของ ของปอพ่อนะครับเนาะ
สองหนึ่งหมด
ครับผมป้องกันไทยของวารินนะครับ
เราไปหูดิ
ครับดับเพลิงวารินนะครับเนาะ นี่ครับ
อยู่กับแม่อยู่กับแม่มา
หลังจากภารกิจเมื่อกี้กับ
มาเอามาเอาแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวกันค่ะมันเที่ยงลืมกุญแจรถโอ้ย
น้องอันนะครับเนาะกับพี่ๆเพิ่น พากัน ไปเอาน้องหมานะครับเนาะขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับมาแต่ในบ้านน้ำท่วมนะครับเนาะ อีกรอบนึงก็สิเข้าไปในบ้าน
ถ้าจะไปเอาเรือกลับมาที่
นะครับผม สิไปเอาเรืออีกรอบนึงครับ
ก็ไปเอาไม้ไผ่ไม้ไผ่ข่างอยู่โค้งใหม่เหมือนกันนี่
นะครับ
วันนี้แข็งเรา
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นลืมเรือครับแม่เพิ่นลืมเรือ เลยสิว่ากลับไปข้างในครับ ไอ้ไส้เพิ่นพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในอีกทีนึงครับผม
พอดีสร้างรถมารถรถหลากเรือพัดมา
นี่ครับ บรรยากาศข้างในครับ บ้านยังกับพี่
ข้าบุกมั่ง
บ้านท่าบงมั่ง
ข้าบุกมั่ง
เอาบรรทัดปักมั่งนะครับผม นะครับ เอาอันจะไปน้ำเพลินวะทางเพลิน
ขึ้นขึ้นขึ้นเขาเราไว้ที่ไหน
ไปน้ำเพลินวะ
พูดประภางอ่ะ
ไปคนละทาง
ไปคนละทางนะครับเนาะ นี่ครับผมเก็บบรรยากาศให้เบิ่งข้างในไปครับที่ไทยเบิ่งอีกทีนึงนะครับผม พี่ๆเพิ่นกับ
เริ่มเบิดแห้งแล้วทีนี้
เออเบิ่งแห้งพี่
แห้งกำลังเริ่มเบิด
เออ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
กี่ที่ชั่วโมงมาแต่จะโมงพี่เนี่ย
ผมมาแต่สองโมงหมดเลย
แต่สองโมงพี่มาสองโมงครับโอ้เมย์ไปกะลานะครับเนาะ
อันนี้ก็เป็นคลิปจากต่อจาก ของอันมานอกนะครับก็ ฝากติดตามช่องเปียวเล่นั่นไหมนะครับอยาก ให้เพิ่นฝากเนี่ยฝากตัวน้ำแน่นะครับเพราะว่าเหมือนเป็นทีมงานยูทูบเบอร์เดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
ฝากทีมงาน เอฟ ซี พีโอเล่ก็มาให้กำลังใจผมด้วยนะครับจากช่องอันมานอกนะครับก็ให้ เอฟ ซี ผมก็ ไปให้กำลังใจพีโอเล่นำนะครับ
แม่นครับ
เนาะ
แม่นครับ
ให้กำลังใจกันนะครับ
แม่นครับผม
วันนี้ก็เป็นทีมงานนี่ก็ดับเพลิง
ดับเพลิงวลินครับ
กับทหารอากาศ
แม่นครับ
ทหารอากาศขาดรักอยู่
ทหารขาดรักเลยครับ
รักอยู่ทหารอากาศ
ทหารอากาศขาดรัก
ขาดรักอยู่ หาแถวนี้นะ
นะครับจะชมบรรยากาศ
เป็นบานนะครับ
นี่นะครับผม ทีมงาน พาไปชมข้างในนะครับ เริ่มมืดแล้วครับผมตอนนี้ครับ
ไปไปแล้ววะ
สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีแล้วครับตอนนี้เวลาเขากับนี่ครับ ไข่ไส้ไปกับจำแล้วครับผม พามาเบิ้งนะครับเนาะกับพี่พีเบิ้งจะป่า
แต่ก่อนเราขับเรือยาวเอ้ย ใช้เรือยาวอ่ะ
เออครับเราจับมาจับเอาครับนะคุณครับคุณ ไม่ครับ
ไม่ไม่ไม่
ครับยอดครับพี่พีเพิ่น เอ่อดับเพลิงมาลิน
เอาเอาไอ้เราออกเวทเลย
เอาเวทเรามาครับเนาะ
อาสาทำด้วยใจครับ
อาสาทำด้วยใจนะครับ เราเอาเวียนยังอ่ะอัน เราเราก็ออกเวียนแล้วเหมือนกัน
เอาเวทแล้วเหมือนกัน
เออเราก็ทำด้วยใจเหมือนกันนะครับผม
ว่านะครับที่มันต่อจากคลิปผมเนาะก็เหมือนเขาบ่ได้ตั้งใจมา
แมนครับ
ซอยเพิ่นเต็มที่แต่ว่าเหมือนมาถ่ายบรรยากาศนะครับ โลกาซอยเพิ่นได้โตนะครับเนาะ
แมนซื้อกับซอยเพิ่นไปนะครับเนาะ นะครับ
วันนี้ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ
นี่ครับมาครับน้องอันกับพี่พีเพิ่นนี่นะครับ
ผมเป็นยังครับเขากับขอบเชิญด้วยยินดีแล้วนะครับทีมงานและเพิ่งมาลินครับ ทางอากาศกับเขาพร้อมต่อไปนะครับ
สู้ๆนี่ครับบรรยากาศ
บ้าน
นี่ครับตรงนี้ก็
ไม่เข้าไป
หลังจาก
บ้านนะเดี๋ยวเขามาพ่อหมามาหันเนาะ
แมนแมนหลังที่เฮามาหมามานี่ครับ
เอามากับช่องช่องอันมานอกนะครับ
แมนครับตรงนั้นมันนอกมาเลยครับ
จะไป เบิ่งช่องอันมานอกนะครับเดินตอนเขาเขามาหมาตอนแรกเนาะ
แมนเอาหมาออกไปแล้ว ตอนนี้เขาก็ สิมาพาแม่เพิ่นมาเอาเรือในบ้านแล้วก็มาเอาน้องน้องหมาอีกตัวหนึ่ง ครับ ครับบรรยากาศน้ำท่วมครับ แม่คือบอกเอาไปน้ำรถครับนี่ใส่กองหน่อยไป
อ๋อลงไปรถ
เอาเอาเอานั่ง
ไพ่ผมเนี่ยนั่นไพ่
เอานั่งข้างหน้าเลยแม่เนี่ย นะครับ โอ้เรื่องไม้ไผ่พอดีด้วยพี่
นะเรื่องไม่ไพ่กำมาไม่ไพ่พอดี
พี่เพิ่นว่าเรื่องไม้ไผ่ นะครับ บรรยากาศบรรยากาศครับ
ครับ
ครับแม่สวัสดีครับ ขอบคุณครับแม่ ครับ
มีอย่างกระโทษเขาไปเลยครับแม่พร้อมช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ ตอนนี้ผมกับ
งานนักเพิ่มคนสุดยอดแท้ครับ
แมนครับตอนนี้ผมกับพี่ๆเพิ่นก็ ถอยแล้วครับ
แต่ผมก็
ครับแม่บ๊ายบายครับ พวกพี่ๆเพิ่นก็ standby อยู่นี่แหละครับผม
แต่ว่าผมชื่อว่ามันมาแอบแฝงคนซื่อๆนะแต่ว่าก็ผ่านมาพอดีเนาะคือว่า
เพิ่นก็ไม่ได้ถือโอกาสได้ซอยเพิ่นนะเนาะ
ครับ
ครับ
ไปครับผมสองคน
ปีละวันสองคนกับยกมาได้แล้ว
<laughs> ซอยพี่ๆ เฮ้ย เจออะไรพี่
ยังเนี่ย
อัน ยันไว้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 โอ้ พอดีเลยครับ
เดือดเสาเดือดเสามัน
อีกสอง
มันเตือนมันเตือน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซอยกันเนี่ยแหละ
เออ อันนี้กับไพ่กับก่อนครับผมออกจากข้างนอกก่อน มาเบิ่งบรรยากาศ โอ้น้ำท่วมครับ เครื่องบ้านนะพี่เนาะ <laughs> แม่นเบิดเบิดบ้านเอาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเพิ่นกับมีข้างในอ๋อ
เรื่องแล้วมันเบิด
โอ้น้ำท่วมบางทีก็อยู่กินลำบากนะครับเนาะ ตอนนี้ไอ้ไส้เพิ่นกับผ้ามา เบิ่งหมู่บ้านข้างในนะครับเนาะนี่เก็บบรรยากาศข้างในครับ สวัสดีครับ นี่ครับ
เขาเรื่องเหรอวะ
สุดยอดครับไอ้ไส้เพิ่นครับตาเศร้าแล้วครับนี่
ฮะ หัวหัวหัว
ว่าครับว่าเป็นยังไงครับ
หัวแตกกันเนี่ย ถ้าเองมันข้างมาเนี่ย เออ
<laughs>
ไปเลย
โอ้
คนก็รุมไม่ได้ที่ว่าไง
ดูครับเก็บบรรยากาศกัน
ไปซอย
นะครับ
โอ้ นี่ครับให้เบิ้ง
โอ๊ย บอครับบ่เจ็บครับ
บ่เจ็บบ่เจ็บครับสบาย
ข้างในครับ
ถ้าอยู่มีบุญอยู่ครับเพิ่นว่า
ทีมงานนี่
อยู่บุญหลายอยู่
อ๋อมานี่ครับบรรยากาศในหมู่บ้านพุทธ อะไรนะอันหมู่บ้านอะไรนะ
ท่าบงมั่ง
วัดท่าบางมั่งครับผม
ครับมาก
อำเภอวารินเป็นไหมครับตรงนี้ครับ
เนี่ย
นะครับ โอ้ น้ำท่วมครับ สุดยอดเลยครับเนี่ย โอ้มิดหลังคาเลยครับเนี่ย เก็บชมบรรยากาศนะครับข้างใน ครับ ปอด ข้างในเป็นมะนาวมุ่นหรือเปล่าพี่เนี่ย อ๋อน่ะเป็นน้ำมุ่นนะครับ ครับ ที่เพิ่นมามาเบิ่งบรรยากาศข้างในครับพามาเบิ่งในหมู่บ้านวัดท่วมหลายปานใดครับ ดูนะครับสุดคุณนะครับคุณข้างออก ข้างๆเราเป็นแม่น้ำมูลนะครับเนาะ
เดี๋ยวยังกินข้าวแรกเนาะคุณแม่ ป่านนี้ลูกสาวงามเลย
โอ้คุณแม่คอยอยู่ครับ
มันนี้ลูกสาวมาโทรมาหาว่า
นะครับ
ฮะ
<laughs> ผมมาดูจะดูหัวใจมาดูสาวทั่วบ้านนะครับเนี่ย <laughs> นะครับ
ลูกสาวงามดิ
งามเหรอครับผม
มาดูกันลูกสาวงามเนี่ย
อู้ท่วม
โอ้ยผมสิได้มาดูเนี่ย
มาดูแล้ว พามาจบเมืองข้างในครับบรรยากาศ
เนี่ยไกลบนราคาของโลกครับ
นะครับ สวัสดีครับพ่อ
ตามเรื่องปฏิทินพ่อเลยนี่เลย
นี่พ่อครับพ่อเด้อ
เรื่องปฏิทินบ่ ฮะ
ติดอยู่กันนะ
ติดเยอะ โอ้สองข้างทาง เบิดบ้านนี่ลีแล้วครับเนาะ แม่นบ้านเพิ่งงามๆครับไปเบิดแล้วครับ เมืองครับสภาพครับ
เอ๊ะที่แรกครับ
ย่างอยู่ค่ะแล้วมา
นี่เดี๋ยว น้องอันครับ ที่ป้องกันภัยสาธารณภัยนะครับเนาะ
งานมา เจอได้เปิดกับทหารเนี่ย
ดับเพลิง
งานแบบ
ครับผมมาคุณพี่เพื่อนนะครับพี่เพื่อนพาออกก็เลยครับผม นะครับ โอ้ผมมาพี่น้องมันก็ยังอยู่บ้านอยู่นะครับเนาะท่านไปใส่อยู่นี่ นะครับ น้องอันเก็บบรรยากาศให้กันครับ
ว่า
โอ้ เพิ่งได้มาเบิ่งกันแล้วครับปีนี้เพิ่งได้เห็นกันแล้วครับ ผมมาพี่น้อง มาเบิ่งนะครับเนาะ กับทีมงานพี่ๆเพิ่น นะครับ โอ้บัตรอีหลีตัวนี้ครับ
ภาคเดือด
อ๋อออกมาเสร็จนี่นะครับเนาะออกไปแล้ว บัด ปาด เบิ้งครับ หัวมิดเลยครับนี่ อ๋อออกออก ออกมาออกมาทางเสร็จนี่พอดีนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับเซนี่ครับ นี่ครับผมกับน้องๆครับที่ทีมงาน กำลังสิออกครับผมออกไปแล้วครับ ขอบคุณครับพี่ๆที่พามาเบิ่งข้างในนะครับเนาะ มาเพิ่นบอกว่าพามาเบิ่งมันเออน้ำข้างในท่วมนะครับ ครับ โอ้ลำบากครับน้ำท่วม มาถือกับตัวบ่ฮู้นะครับเนาะใช้ชีวิตลำบากแห้งครับบ้านเพิ่นก็ จะสิเป็นจังไดนะครับเนาะ ครับกำลังออกมาแล้วครับ อันนี้ก็ ออกไปแล้วครับ กับทีมงานนะครับเนาะพี่ๆเพิ่น กำลังจะถึงฝั่งนะครับเนาะ ครับ ไปแล้วครับ ครับ
อะไรครับเริ่มก่อน
สุดยอดมาก สุดยอดครับ ถึงแล้วครับ
ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
ที่ไม้ยังปลอดภัยนะครับเนาะ
เกือบหัวแสกเลยเมื่อกี้นี่
<laughs> ก็เลยข้างเสือเลยพี่เนาะถ้าอยู่ครับมันมันมีต้นใหม่มีอย่างพร้อม นะครับ โอ้นี่ครับบรรยากาศ
ครับผมมือนั่นมีแต่น้ำมันนี่
ตั้งเฉย
มือแบบ
น้ำโอ้
น้ำมันเลยนี่น้ำมันดีเซลเลยนี่
ดีเซลนะพี่เนาะ
แม่นเป็นน้ำมันนั่นหมอเงียบๆมือดีขนาดเลย
ครับ ถึงที่หมาย ครับเก็บมัน
แห้งกับเบิดเนี่ยแล้ว
เมื่อยแล้วพี่เนาะ ถึงที่หมายแล้วครับ
พันพันสองพันอะไร
นะครับบรรยากาศ
เมื่อน้ำเนี่ยหลังแขนบนแห้งเลย
เออลานะครับพี่เนาะ ถึงที่หมายแล้วครับ
เจ้าเกินหรือตัว ถ่ายรูป
อารมณ์นะครับพี่ หนึ่งสอง ครับผม สวัสดีครับตอนนี้ก็สิขอลาพี่และน้องกันนะครับเด้อหลังจากมาจากข้างในครับเรียบ้าบานาครับน้องอันบ้านนอกนะครับเนาะ
ทีมทีมงานดับเพลิงมาเล่นนะครับ
ครับพี่ทีมงานมาเพิ่งมาเล่นครับผม
พี่ชื่อยังนะครับ
พี่ยังครับผม
ผมผมซื้อแบงค์ครับ
อ๋อพี่ก็พี่แบงค์นะครับกับ
พี่แบงค์นะครับเนาะ
พี่แบงค์ครับ ครับเอ็มครับ
ครับพี่เอ็ม
กับพี่เอ็มนะครับ
พี่เอ็มพี่เอ็มหัวหน้าเอ็มสุดหล่อ
ครับผม ครับสุดหล่อครับ
สุดหล่อสุดหล่อใจดี
ตอนนี้ก็น้องไส้
ทีมงานดับเพลิงมาเล่นเด้อครับพี่น้อง
ครับผมโอ้สุดยอดครับพี่เพิ่น ตอนนี้น้องไส้ก็ขอ ลาเขานะครับเด้อสีเอาเลือกขึ้นไส้พี่ๆเพิ่นกันมากันครับ
ครับผม
ไปกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่ครับบ๊ายบายขอบคุณครับพี่ครับ
บ๊ายบาย